สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะมินเพจปืน Blank GuN อยู่กับผมแอดมิน BOoM อีกแล้วนะฮะหรือ BOoM Blank GuN นะครับเพจมี3เพจนะแอดมินมินนะครับผมแล้วก็ BOoM Blank GuN แล้วก็ปืน Blank GuN สวยๆนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบจะส่งวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผม มีทั้งหมด 4 กระบอกเลยนะฮะมี Kimber Titan ประกับ G10 Kimber Titan ประกับ G10 แล้วก็ Glock 19 คูเซนะครับแล้วก็ CZ75 Cerakote นะครับได้2แม็กนะตัวนี้จริงๆมันได้แม็กเดียวนะแต่ว่าอันนี้ลูกค้า VIP นะครับแล้วก็บวกเงินเพิ่มมาถึงได้แม็กกับซีแล้วก็ลูกนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูรอบจัดส่งวันนี้นะครับมีทั้งหมด4คนแล้วเรามาลองดูเรื่องระบบกันนะฮะ ระบบของคุณศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์เลยนะฮะเป็น Kimber นะครับผม Kimber นะฮะประกับ G10 นะครับสีไททันนะสีไททันนะฮะสวยงามมากสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบกันนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะสไลด์ค้างเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูเวลาถอด magazine เห็นไหมสไลด์ก็ยังค้างอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสไลด์นะครับเสียงหนักแน่นนะหนักแน่นแล้วก็เหมือนเสียงเหล็กกระทบที่เพราะมากนะฮะ คูเซ่เนี่ยบอกเลยว่าวัสดุค่อนข้างที่จะหนาและแข็งนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบ safe นะครับผมไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับผมในเมื่อเราขึ้นนกไว้แล้วนะครับเราลองกด safe คู่ขึ้นมาเราจะลองดูว่าถ้าเรากดหลังอ่อนเนี่ย ลั่นไกแล้วมันลั่นไกได้ไหมไม่ได้นะครับผมเห็นไหม safe คู่มันทำงานอยู่นะครับถ้าเราปรับ safe คู่ลงมานะฮะกดหลังอ่อนนะครับผม เห็นไหม ระบบจะทำงานทันทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับกับของคุณศักดิ์ชัยวันนี้มีสองตัวนะสองตัวนะ ศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์นะฮะก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันลูกค้า VP ของเรานะลูกค้า VP โอเคมาลองดูกัน ทุกครั้งที่ใส่ magazine เนี่ยบอกแล้วให้กดปุ่มนะครับผมไม่งั้นมันไม่เข้านะ อ่ะคัดปลอกกระบอกแรกนะครับคูเซไททันนะครับผม นะครับผมออกค่อนข้างที่จะดีดูนะ2นะครับผม3นะฮะลูกสุดท้ายแรก recoil นะฮะอยู่นี่นะโอเคออกถือว่าออกดีนะครับผม สไลด์ค้างปกตินะครับ เสียงสไลด์หนักแน่นนะครับผมเสียงสไลด์หนักแน่นนะฮะแล้วก็เรื่องระบบ safe โอเคปรับ safe คู่ขึ้นกดหลังอ่อนโอเคไม่มีปัญหานะครับกดหลังอ่อนลั่นไกได้นะฮะ1กระบอกผ่านไปนะครับระบบปกตินะครับ test ก่อนจัดส่งไปให้ต่อไปคุณทรทันทองงามนะครับผมเหมือนกัน นะฮะเหมือนกันแต่ว่า คนละตัวนะครับผมเหมือนกันแต่ว่าคนละตัวนะฮะเหมือนกันหมดนะฮะ G10 ตัวเนียนกิฟนะครับผม เนียนทุกด้านนะฮะเป็นคราบน้ำมันนะถ้าเงาเงานิดหน่อยเป็นคราบน้ำมันของปืนที่ชโลมมานะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกัน ลูกหมดสไลด์ค้างเหมือนกันนะฮะ เสียงสไลด์เหมือนกันนะฮะเสียงเคาะเหมือนกันนะครับผมระบบ safe นะฮะไม่กดหลังอ่อนไม่ลั่นไกเหมือนกันนะฮะขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนไม่ลั่นไกไม่ได้เหมือนกันระบบ safe คู่ทำงานปกติปรับลงมากดหลังอ่อนลั่นไกเห็นไหมล้มเรียบร้อย มาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผม เช่นกันนะครับเช่นกัน คัดปลอกของคุณทรทันเอ้ย ทนอะไรนะธนกรทรเหรอธนทรนะ ทองงามนะฮะ นามสกุลเรียกง่ายนะต้องถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ชื่อค่อนข้างที่จะอ่านยากนะโอเคกระบอกที่สองนะกระบอกแรกอยู่นี่นะ มาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผม1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับผม ลูกสุดท้ายแรง recoil นะฮะปกติเหมือนกันนะครับปกติเหมือนกันนะครับเสียงสไลด์หนักแน่นเหมือนกันนะฮะระบบ safe เหมือนกันนะครับดี safe คู่ขึ้นมากดหลังอ่อนดีนะฮะทำงานปกติปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้นะฮะโอเคปกติเลยนะฮะ ก็ทั้งสองท่านผ่านไปต่อไป Glock 19นะครับของคุณเซแบรนด์เดียวกันแบรนด์เดียวกันนะฮะทั้ง3ตัว ลูกหมดสไลด์ค้าง Glock 19เนี่ยรีวิวเยอะมากแล้วนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแต่บอกแล้วนะ แม็กเนี่ยอย่าไปดึงเล่นมันมากเวลาไม่มีกระสุนนะครับเนี่ยเห็นไหมถึงต้องลงน้ำมันมาเยอะมากนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันจะสึกเร็วนะครับผมนะ น้ำมันเยอะมากเลยนะฮะ สึกเร็วมากนะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะเสียงสไลด์หนักแน่นนะฮะเดี๋ยวลองดูเรื่องระบบ safe นะครับเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะเข้าเห็นไหมถ้ามือเราทาบอยู่เงี้ยหรือไม่สไลด์อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ลั่นนะฮะ นอกจากเราเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะกดไกสองชั้นเขาถึงจะลั่นนะครับผมนะระบบ safe ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใครว่าก๊อกไม่มี safe ไม่ใช่นะมีนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเรานะครับจุดร้อยทั้งร้อยคือประเด็นสำคัญคือเราไม่เอาเข้ามือเข้ากงไกคือเป็นมาใช้ได้ นะครับตรวจเช็คปืนก่อนทุกครั้งนะครับผมก่อนใช้งานนะ โอเค3นัดนะครับ3นัดใน1 magazine มาลองคัดปลอกกันดู ของคุณ นิพนธ์ ตั้งชัยภูมินะฮะก๊อก19นะครับผม ลูกที่1นะครับผม สไลด์ค้างแล้วเห็นไหม เพราะว่าเนื่องจากว่าผมไปขวางไว้นะฮะ ลูกที่2เห็นไหม ผมไปขวางไว้นะครับลูกที่3นะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะคัดแล้วก็ค้างสไลด์ได้ดีนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูกับลูกทองมั่งนะครับแล้วจะคัดสไลด์แบบ เร็วๆแบบไม่ค้างแบบเมื่อกี้นะฮะจะเอาแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้มือไปโดนตัวคันขวางนะครับ ต่อไปจะไม่โดนนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่โดนนะฮะนี่มือผมอยู่นี่นะ1นะครับ2นะครับ3นะฮะ ลูกสุดท้ายแรง recoil นะเทออกได้เลยนะ เห็นไหม ถ้าเราไม่โดนนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับเหมาะกับลูกกระสุนปลอกทองมากกว่านะฮะ ผมแนะนำให้ใช้ลูกกระสุนปลอกทองดีกว่านะครับปลอกเงินไม่ work นะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะแถมปลอกทองไปให้แล้วกันนะ ปลอกเงินค่อนข้างที่จะไม่โอเคนะฮะ ปลอกเงินนะครับจะเริ่มจะ มันน่าจะเป็นที่ลิ้นนะครับเดี๋ยวผมขอ test อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อตัดข้อครหาคนดูคลิปนะฮะ บอกแล้วเราต้องเช็คให้เป๊ะนะครับนี่ปลอกทองนะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอีกครั้งหนึ่งไวๆเลยนะฮะ1 2 3นะฮะ ลูกสุดท้ายแรง recoil นะฮะแต่ว่ารอบนี้มันออกมาทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็คัดสไลด์ค้างสไลด์ได้นะครับผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นปลอกทองนี่ถ้าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวคูเซเนี่ย Gen 3เนี่ยมันจะเลือกลูกนะครับแต่ละก็บอกไม่เหมือนกันนะบางลูกอันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปลอกทองนะ เปลี่ยนปลอกทองให้ลูกค้าละกันนะฮะ โอเคเนาะเพื่อความสบายใจนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเอาปลอกเงินไปแล้วเดี๋ยวปืนมีปัญหาก็มาโทษร้านอีกจริงๆไม่ใช่นะปืนมันเลือกลูกเองนะครับ ร้านก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างนะฮะเช็คให้ทุกอย่างนะครับก่อนไปคือมันปกตินะฮะ ทุกกระบอกนะมีการเช็คหมดนะครับผม มี test ให้ดู2รอบเลยเมื่อกี้ลูกกระสุนเงินอ่ะต่อไป CZ75 Compact อันนี้เหมาะกับกระสุนเงิน นะครับ2 magazine นะฮะ2 magazine เลยนะฮะ อ่ะมาลองดู รอบแรกเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างคันขวาสไลด์ลงง่ายนะครับผมเสียงสไลด์หนักกว่าคูเซอีกนะครับผมบอกเลยว่ามันดีกว่าคูเซแน่นอนนะครับและราคาก็ แต่ว่าลูกทรงด้วยลูกทรงเขาคือกินแค่ CZ นะครับเขายังไม่กิน 1911 นะ คือก็มีแค่ก๊อกกับ CZ นะครับผมนะเขายังไม่กิน 1911 นะครับเดี๋ยวถ้าเขาได้ลิขสิทธิ์ 1911 อาจจะรอลุ้นกันนะครับแต่เขามี M4 นะ AXA เนี่ย เขามี M4 นะฮะ ซึ่งมันดูดีกว่านะครับผมบอกเลยลุ้นอยู่ให้เขาเอา1911ตัวรุ่นเก่าแบบยูมาแลกเข้ามานะฮะอยากให้เขาผลิตนะครับผมอยากให้เขาผลิตเพราะว่าแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะ ดูท่าจะ work กว่าคูเซนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบ safe กันนะครับเอาขึ้นมานะครับ มันไกลไม่ได้นะฮะ นี่คือระบบ safe นะนี่คือระบบ safe เป็น safe คู่นะครับผม เป็น safe คู่นะสองด้านนะครับผม ชัดไหมเอ่ยสองด้านนะครับ สองด้านนะฮะ ก็ safe คู่นะลั่นไกไม่ได้นะครับผมปรับ safe คู่ลงมานะฮะนี่ ลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double action ได้เลยนะครับยิงได้เลยนะฮะยิงได้เลย double single ได้เลยนะฮะ double single ได้เลยนะฮะ เหมือนลูกโม่ด้วยแล้วก็ double action ได้เหมือนลูกโม่เหมือนกันนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันผมบอกเลยว่า CZ เนี่ยเหมาะกับลูกเงินนะฮะผมจะลอง test ลูกเงินเลยนะฮะ เหมาะกับลูกเงินมากนะครับผมแต่ว่าลูกเงินจะเขม่าเยอะไปนิดนึงนะฮะ แต่เหมาะจริงๆเหมาะจริงๆนะครับไม่เหมาะกับลูกทองนะ ผิดกับก๊อก19คูเซนะเหมาะกับลูกทองไม่เหมาะกับลูกเงินเดี๋ยวลองดูนะครับผม1นะครับผมเห็นไหมลูกกระสุนเขาค่อนข้างที่จะกดลงนะครับ2นะครับเห็นไหมเขาจะไม่กระเด็นออกไปข้างนอกนะครับ3นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะเทออกได้เลยนะไม่ต้องไปแงะนะ คือถ้าเขามีแรงแก๊สดันออกมาก็จะออกมาบอกเลยว่าเหมาะกับ ปลอกเงินนะครับผมเหมาะกับปลอกเงิน ระบบ safe นะครับใช้ได้นะฮะเดี๋ยวมา test อีกแม็กหนึ่งอันนี้แม็กหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ test ให้อีกแม็กหนึ่งแม็กนี้เก็บไปแม็กที่หนึ่ง test ให้อีกแม็กหนึ่งแล้วกันนะฮะ กระบอกเงินเหมือนกันนะครับผมลองใส่ลองนะนี้ลองนะเงินแล้วก็ทอง2นะครับจะลองดูว่าความ smooth เขาเนี่ยจะ smooth กินทองได้ไหมนะฮะ อ่ะไขว้กันด้วยนะเอาทองแล้วก็เงินแล้วก็ทองนะ เรามาลองดูความ smooth นะครับผม smooth ของปืนนะฮะ เนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะ อ่ะโอเค1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะเห็นไหม ก็โอเคนะก็ถือว่า smooth ขั้นหนึ่งแต่ว่ามันจะติดตรงที่ช่วงตอนขึ้นนะครับเพราะว่าลูกเงินกับลูกทองขนาดมันจะต่างกันประมาณมิลหรือ2มิล มันทำให้การดันกระสุนเข้าหรือว่าการดันปลอกขึ้นมามันจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะฮะแนะนำให้ใส่ทีเดียวเลยถ้าใส่ทองก็ใส่ทองเลย ถ้าใส่เงินก็ใส่เงินไปเลยดีกว่านะครับอย่าไปใส่ทองสลับเงินแต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้โอเคเนาะก็สำหรับทำให้ดูไงว่าใครที่เผื่อมีกระสุนที่มันแบบว่าเหลือทอง2นี่เงิน1นี่อยากยิงทีเดียวก็นั่นแหละครับระบบ safe นะ ปรับขึ้นมาลั่นไกไม่ได้นะครับผมปรับลงมาลั่นไกได้แต่ไม่ชั้นได้นะครับผม โอเค ก็อยู่ใน การรีวิวเรียบร้อยนะฮะก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง4กระบอกทั้ง4ท่านระบบโอเคหมดนะครับผมนะหวังว่าถ้ามีปัญหาอะไรมาปรึกษาได้แต่ว่าก่อนไปคือเราเช็คแล้วนะครับก็ ยังไงถ้ามีปัญหาลองมาปรึกษาสอบถามก่อนส่งกลับมาซ่อมได้ส่งกลับมาเคลมได้แต่ถ้าจะหลุดประกันก็คือต้องอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าช่างค่าอะไรนิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อย โอเคแต่ว่าทางร้านก็ช่วยตลอดนะ <laughs> หลายคนเลยช่วยเยอะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับวันที่31กรกฎาคม2563นะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่เชื่อมั่นและเชื่อถือสั่งมาตลอดเลยนะครับผมสั่งมาตลอดเลยใครที่ยังกลัวอยู่ก็ดูได้แล้วนะครับว่าเราสายขายจริงส่งจริงนะครับหลายกระบอกมากแล้วนะครับ ก็โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนด้วยนะฮะที่สั่งซื้อแล้วก็ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปถึงท้ายคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมสั่งซื้อ add ID Line มานะฮะผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้แล้วก็ ทุกคนที่สั่งซื้อผมจะดึงเข้ากลุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกกระบอกนะครับแต่ว่าคลิปอาจจะลงช้านิดนึงมันอาจจะ delay หรือ relax เพราะว่ามันไม่สามารถทำคลิปได้ทันลงปัจจุบันนะครับตอนนี้ไม่ทันจริงๆคลิปเยอะมากเลยที่เหลืออยู่เนาะเหลืออีกหลายคลิปมากคือ ถอยหลังโดนน็อกรอบไปหลายเดือนเลย2 เดือน 3 เดือนได้นะฮะโอเคเดี๋ยวจะทยอยรีบทำส่งลงใน YouTube แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อก็ ID Line ก็ขึ้นไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกระสุนแล้วก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับปิด half ของเดือนกรกฎาคมนะครับก็เป็นรอบจัดส่งวันที่31กรกฎาคม2563นะฮะก็เป็นรอบวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะปิด half เดือนนี้แล้วนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ อุดหนุนทั้ง4ท่านเลยของคุณศักดิ์ชัยบดาศักดิ์นะโอ้โหคูเซนะครับคิมเบอร์สีไททันประกับ T10 แล้วก็คุณผู้พิสาสมพงษ์นะครับ CZ752 magazine นะฮะแล้วก็ของคุณนิพนธ์ตั้งชัยภูมินะครับกอก19นะครับผม Gen 3นะฮะของคุณเซเหมือนกันแล้วก็ของคุณธนทรทองงามหรือ ทนทรทองงามนะฮะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็น1911คูเซ เหมือนกันนะครับผมเป็นสีไททันคิมเบอร์นะฮะประกับ G10 ทั้งสองท่านเลยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับทั้ง4ท่านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะของเราขายจริงส่งจริงแพ็คจริงนะครับผม ไล่ดูคลิปได้เลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่าของเรามีเลขบัญชีเดียวนะครับผมจะขึ้นเลขบัญชีให้นะครับนี่นะบัญชีนี้เท่านั้น นะครับผมสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ID Line ขึ้นไว้ให้แล้วใต้คลิปก็มีลิงก์นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแอดมานะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับกดติดตามกด Subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย